สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคมแล้วนะคะ ในคลิปนี้มะแมจะเน้นแต่ล่าง เด่นล่าง ดับล่าง คู่หายล่าง แต้มล่าง ดับ10ล่าง และดับหน่วยล่างค่ะ ก่อนเข้าไปรับชม ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมะแมราศีกันย์ด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มะแมลงค่ะ ขอบคุณค่ะ ดับล่างสายแข็งของแอดแมงปอ งวดที่แล้วตัดล่าง 9 ออก 17 ผ่านนะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมแอดแมงปอตัดล่าง 0 ค่ะ และสูตร 10 ล่างของแอดแมงปอ งวดที่แล้วตัด 10 ล่าง 7 กับ 8 ออก 17 ผ่านนะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมแอดแมงปอตัด 10 ล่าง 6 กับ 7 ค่ะ แอดภูพิสิทธิ์ตัด 10 ล่างงวดที่แล้ว 5 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมแอดภูพิสิทธิ์ตัด 10 ล่าง 0 ค่ะ และในอีกหนึ่งสูตรงวดที่แล้วตัด 10 ล่าง 05 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมตัด 10 ล่าง 0 และ 9 ค่ะ 10 ล่างดอกสโหนดอกสะเดา งวดที่แล้วตัด 10 ล่าง 9 ออก 17 ผ่านนะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมดอกสโหนดอกสะเดา ตัด 10 ล่าง 3 ค่ะ หากดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ หน่วยล่างสูตรปีกุล งวดที่แล้วตัด 0 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมปีกุลตัดหน่วยล่าง 6 ค่ะ หน่วยล่างม้าลาย 1 งวดที่แล้วตัด 3 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมม้าลาย 1 ตัดหน่วยล่าง 6 ชนปีกุลด้วยนะคะ เด่นล่างวินดี้ งวดที่แล้วให้เด่น 3 4 6 7 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมวินดี้ให้เด่นล่าง 2 3 5 และ 6 ค่ะ ปักหลัก 10 ล่าง งวดที่แล้วให้เด่น 2 7 9 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมปักหลัก 10 ล่างให้เด่น 0 5 และ 8 ค่ะ คู่หายล่างนาคี งวดที่แล้วรับกิน 8 คู่ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนาคีรับกินล่าง 0 0 9 9 0 9 9 0 และ 6 6 7 7 6 7 7 6 นะคะ คู่หายล่างสูตรโพดำ งวดที่แล้วรับกิน 5577 5775 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมโพดำรับกินล่าง 1199 1991 ค่ะ เมเปิลงวดที่แล้วรับกินล่าง 0033 0330 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมเมเปิลรับกินล่าง 1144 1441 นะคะ 10 ล่างสูตรมหาเทพ งวดที่แล้วตัด 10 ล่าง 5 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมมหาเทพตัด 10 ล่าง 7 ค่ะ ชนแอปแมงปอ 1 สูตรด้วยนะคะ แต้มล่างดับเดินดี งวดที่แล้วตัดแต้ม 0 2 4 ออก 17 แต้ม 8 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมตัดแต้มล่าง แต้ม 0 แต้ม 3 และแต้ม 4 ค่ะ แต้มล่างอาจารย์ 9 งวดที่แล้วตัดแต้มล่าง 2 3 5 ออก 17 แต้ม 8 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมอาจารย์ 9 ตัดแต้มล่าง แต้ม 0 แต้ม 3 และแต้ม 8 ค่ะ 10 ล่างอาแปะ งวดที่แล้วให้เด่น 10 ล่าง 1 6 7 8 9 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมอาแปะให้เด่น 10 ล่าง 0 2 7 8 และ 9 ค่ะ มาแล้วค่ะ ตาหวานของทุกคน งวดที่แล้วรับกินล่าง 0 1 3 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมตาหวานรับกินล่าง 0 0 0 2 0 9 2 2 2 0 2 9 9 9 9 0 9 2 นะคะ คู่หายสอนอล่างชุด 7 งวดที่แล้วรับกิน 77 88 78 87 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมชุด 7 รับกินล่าง 1 1 2 2 1 2 2 1 นะคะ คู่หายสอนอล่างชุด 5 งวดที่แล้วรับกิน 88 99 89 98 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมชุด 5 รับกินล่าง 2 2 3 3 2 3 3 2 ค่ะ ใบเฟิร์น งวดที่แล้วรับกินล่าง 2 2 4 4 2 4 4 2 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมใบเฟิร์นรับกินล่าง 1 1 3 3 1 3 3 1 นะคะ แต้มล่างสูตรพิราบขาวงวดที่แล้วตัดแต้มล่างแต้ม 7 ออก 17 แต้ม 8 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมพิราบขาวตัดแต้มล่างแต้ม 1 ค่ะ หากดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ ตัวมาได้อย่าสนแต้มค่ะ เด่นล่างสูตรมือ งวดที่แล้วให้เด่นล่าง 0 2 7 9 ออก 17 ผ่านนะคะ และในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมสูตรมือให้เด่นล่าง 2 4 5 และ 7 ค่ะ เด่น 10 ล่างผมเป็นคนโชคดี งวดที่แล้วให้เด่น 10 ล่าง 1 2 5 ออก 17 ผ่านนะคะ และในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมผมเป็นคนโชคดีให้เด่น 10 ล่าง 1 7 และ 8 ค่ะ ดับล่างสูตรมหาเทพ งวดที่แล้วตัดล่าง 0 ออก 17 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมมหาเทพตัดล่าง 6 ค่ะ ข้อมูลสูตรที่มะแมนำมาเสนอนั้น เพื่อให้ทุกท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดคัดและวิเคราะห์ให้เหลือน้อยหาง จะได้ประหยัดต้นทุนนะคะ และไปเน้นชุดที่ใช่ หากท่านชอบและคิดว่ามีประโยชน์ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมะแมราศีกันย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ